สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องนายเดี่ยวคนชิวชิว วันนี้นำเสนอเมนูผัดฉ่าลูกชิ้นปลา เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและขั้นตอนในการทำกันเลยนะครับ นี่คือวัตถุดิบต่างๆในการทำผัดฉ่าลูกชิ้นปลา วัตถุดิบของเราก็ประกอบไปด้วย ลูกชิ้นปลา ใบกะเพรา กระชายซอย พริกไทยอ่อน พริกเหลืองและกระเทียมสับ น้ำตาลทราย ผงปรุงรส น้ำมันหอย ซอสฝาเขียว เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยนะครับ นำกระทะใส่น้ำมันตั้งเตาเปิดไฟ รอให้น้ำมันร้อน ต่อไปนำพริกเหลืองและกระเทียมสับใส่ลงไปผัด แล้วทำการผัดให้เหลืองหอม ต่อไปใส่เครื่องปรุงใส่ลงไป น้ำตาลทราย ซอสฝาเขียว ผงปรุงรส น้ำมันหอย แล้วผัดคลุกเคล้าทั้งหมดให้เข้ากัน ต่อไปนำกระชายซอยและพริกไทยอ่อนใส่ลงไปผัด ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน ต่อไปนำลูกชิ้นปลาใส่ลงไปผัดต่อ แล้วทำการผัดคลุกเคล้าทั้งหมดให้เข้ากัน สำหรับเมนูนี้ชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องนายเดี่ยวคนชิวๆด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆลงจะได้ไม่พลาดการติดตามนะครับ นี่ผัดฉ่าของเราก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ สีสันหน้าตาน่ารับประทานมากเลยครับ เดี๋ยวเราจะชิมรสชาติสักนิดนะครับ ว่ารสชาติที่เราปรุงได้ที่หรือยังนะครับ นี่เมื่อรสชาติเราได้ที่แล้ว เดี๋ยวขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เราจะนำใบกะเพรามาใส่นะครับ นำใบกะเพราใส่ลงไปนะครับ ผัดคลุกเคล้าให้ใบกะเพราเราสลด ไม่ต้องถึงสุกมากนะครับ แล้วเราก็จะปิดไฟเลยนะครับ ผัดฉ่าลูกชิ้นปลาของเราก็จะเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะตักใส่ชามกันเลยนะครับ กับเมนูผัดฉ่าลูกชิ้นปลา นี่คือหน้าตาของผัดฉ่าลูกชิ้นปลาที่เราตักใส่ชามแล้วนะครับ สีสันหน้าตาน่ารับประทานมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปตัก เสิร์ฟใส่จาน และใส่กล่อง ที่จะขายกันนะครับ เดี๋ยวไปดูหน้าตากันนะครับ ตักใส่กล่อง ราดข้าวพร้อมไข่ดาวนะครับ ตักใส่จานราดข้าวนะครับ สวัสดีครับ